เชื่อไหม เวลาเราเห็นปัญหาเนี่ยมีคนถามว่า จะใช้เวลานานแค่ไหนที่จะบ่มตัวเองให้เห็นปัญหาจะว่าช้ามันก็ช้าจะว่าเร็วมันก็เร็ว
อืม
ช้าคุณอาจจะใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อจะมองเห็นอะไรสักอย่างก็ได้หรือบางครั้งมันอาจจะเร็วเพียงแค่ลัดมือเดียวไม่ถึงเสี้ยววินาทีบางครั้งเนี่ยใจใสนั่งอยู่คิดงานคนมาปรึกษาปุ๊บมึงแป๊บเดียวมึงรู้เลยไม่แน่ไม่ได้จำเป็นจะต้องจมจ่อมลงไปกันนั้นด้วยซ้ำบางครั้ง
อืม ค่ะ
การช่วยเขาคือการไม่ช่วยปล่อยให้มึงได้เรียนรู้แล้วกูมีหน้าที่เป็นกระจกแพนดูเช็คแอคเป็นเรื่องของมึงแต่เสร็จแล้วเนี่ยมาสะท้อนกันมาทดสอบสมมุติฐานกันไอ้ที่เราคุยที่เราเจอกันเนี่ยเราไม่ได้มีคำแนะนำอะไรวนกลับมาเรื่องเดิมเห็นหรือยังว่ามันทุกข์คืออะไรสาเหตุของทุกข์คืออะไรแล้วทางแก้มันออกมาเองเราไม่มีหน้าที่ตรงนั้นที่เราจะไปบอกว่า1
อืม ค่ะ
2 3 4แต่เราแค่เป็นกระจกปั้งมองเห็นไปปุ๊บแล้วเรามาดูซิว่าการช่วยโดยไม่ช่วยอะไรมันอาจจะได้ผลลัพธ์อีกแบบนึงที่มันเปลี่ยนไปก็ได้
ค่ะ อืม อืมอืม
แต่เราอะทำหน้าที่ของเราหรือยังเนี่ยการที่
อืม
ทำหน้าที่ของมึงเองให้ดีเถอะเป็นตำรวจทำหน้าที่ตำรวจให้ดีเถอะเป็นหมอทำให้ดีเถอะเป็นคนนี้ทำหน้าที่คนนี้ให้ดีเถอะอย่าไปเสือกเรื่องเขาเสือกแต่พองาม
ค่ะ
เสือกได้แต่อย่าไปแส่เรื่องเขาจริงไหมเสือกก็แค่ดูแต่ถ้าแส่ในมือไปยื่นเนี่ยพี่ว่าจุดเริ่มต้นบางครั้งอ่ะอาจจะมาจากการที่เราลดเบอร์ลงยิ่งท้ายพวกเราไม่มีน้อยไม่มีน้อยอยู่แล้วต้องเกินเบอร์ต้องเกินไปจนถึงมันแตะหลอดแดงฮีตเตอร์ขึ้นแรงๆแล้วเราค่อยถอยมามันอาจจะเป็นความพอดีเราก็ได้อ้าว
อืม อืม จริง ค่ะ อืม ใช่
ก็ไม่เป็นไรเรารู้ว่าถ้าเกิดไม่เข้มข้นเราไม่นอนถูกป่ะ
อืม
ตอนเนี้ยมึงต้องอยู่ดูให้ออกว่ามึงอยู่ใน stage ไหนของการเปลี่ยนแปลงนี้
ค่ะ
มึงถึงจะช่วยผู้คนได้
อืม
ถ้าเราไม่รู้จักตัวเองไม่เห็น
อืม
stage ตัวเองว่ากูกำลังเรียนอยู่ในเลเวลไหนเวลาเราไปสอนคนอื่นเราก็ยังไม่เห็นคนอื่นเหมือนกันว่าเขาอยู่ในเลเวลไหนที่เราจะสอนได้เห็นปะเห็น pattern ปะกูอ่ะไม่ได้ยัดเยียดใส่มึงสักทีเดียวยับยับเข้าไปได้เท่าไหนเห็นเท่าไหนอ่ะก้าวไปด้วยกันที่ว่าอันนี้มันมีความสุขนะรักมากจึงต้องวัดตัวตัดน้องเป็นแบบนี้นะจังหวะแบบเนี้ยเชื่อว่ากำลังดีค่อยๆไป
อืม โหวันนี้ดีมากพี่พงศ์ขอบคุณค่ะขอบคุณอีกแล้ว <laughs> สาธุเลย
สาธุสาธุรับเลยรับเลย้รับเลยรับเลยเป็นความปลื้มปิติของพี่
โอ น้อง น้องได้เต็มเต็ม โอ้ดีจังเลยอ่ะพี่พงศ์
อืม